สวัสดีค่ะ แก้มใสๆเกษตรตัวน้อยเดินตามห้อยพอแล้วจ้ะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเข้ากันเริ่มชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มกะสิพาทุกคนมาเบิ่งประโยชน์ของน้ำมันเก่าด้วยจ้ะอันนี้ก็เป็นอาชีพ ก่อนที่น้องแก้มกะสิเลี้ยงหมูนี่ก็คืออาชีพน้องแก้มเก็บน้ำมันเก่า เพราะว่าน้ำมันเก่านี่เวลาคนทอดของแล้วก็น้ำมันมันก็สีดำเฮาก็เปลี่ยนน้ำมันแล้วเฮาก็สามารถนำขายน้องแก้มได้ แล้วก็ถ้าเฮาสิขายน้ำมันนี่เฮาต้องขายน้ำมันหยังแหน่เฮาต้องขายน้ำมันไก่ทอดไก่ทอดหมูทอดปลา ทอดกุ้ง ถ้าแบบพวกน้ำมันเครื่องรถมอไซค์รถ หยังจั่งซี้บ่เอาแล้วจ้ะเฮาก็สิเอาแต่น้ำมันทอด แล้วก็น้ำมันน้องแก้มซื้อปี๊บละ350 บาทเด้อจ้ะนี่ก็จะเป็นปี๊บใหญ่ แล้วก็ถ้าผู้ใดไกลอยู่ไกลจั่งซี้น้องแก้มก็สิหักราคาลงแหน่ หักจัก5 บาท10 บาท เพื่อเป็นกำไรน้ำมันน้องแก้มเด้อจ้ะเพราะว่า น้องแก้มก็ มันไกลแล้วก็ค่าน้ำมันก็ต้องขึ้นแล้วก็น้องแก้มก็สิมาบอกว่าที่น้องแก้มเตรียมไปแหน่มีหยัง หนึ่งเด้อจ้ะเป็นฝาเด้อจ้ะเป็นฝาพลาสติกเด้อจ้ะ เอาไว้อุดน้ำมัน อันนี้คือฝานี่ นี่เด้อจ้ะเห็นบ่จ้ะนี่มีฝา และอันนี้ก็เป็นกระดาษเด้อจ้ะอันใดมันอุดยากก็สิใส่ตัวนี้ มีกระดาษมีฝาแล้วก็มีถ้วยเด้อจ้ะแล้วก็มีกระโอ นี่เด้อจ้ะมีกระโอ แล้วก็มีที่มีตะแกรงเด้อจ้ะคือ อันน้ำมันบ้านใดมีเศษพวกกากหยังจั่งซี้ถ้าเป็นอันไก่ซุปแป้งทอดกากแป้งจั่งซี้เราก็สิเอากรองเด้อจ้ะพวกหินใบไม้จั่งซี้แล้วก็น้ำมันน้องแก้มนี่ก็สิมันดำก็ซ่างก็สิรับซื้อเด้อจ้ะ แล้วก็สิบ่ น้องแก้มสิบ่เอาน้ำเด้อจ้ะก็สิเอาแต่น้ำมัน คือถ้าผู้ใดเอาน้ำผสมใส่น้องแก้มก็สามารถเอาแต่น้ำมันได้เพราะว่าน้ำมันมันสิลอยขึ้นทางเทิงน้ำมันสิอยู่ข้างล่างน้องแก้มก็สิตักเอาแต่ทางเทิงเด้อจ้ะเดี๋ยวน้องแก้มก็สิเตรียมของเพื่อที่จะไปเอาน้ำมันแล้วก็เราก็สิไปใส่เสื้อคู่ใจของน้องแก้มก่อนเด้อจ้า นี่คือคู่หูของน้องแก้มอีกนึงค่ะแต่นี้ไปแบบคือจังแตะกอนน้องแก้มก็ไปรอตลาดแล้วก็พอ ของน้องแก้มยกก็ยกบ่ไหวก็เลยได้ซื้อรถอันนี้มา แต่ถ้าเราบ่มีแบบเราไปเอาน้ำมันอยู่ตลาดจั่งซี้บอกเลยว่าเมื่อยเด้อจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้น้องแก้มก็ต้องเอาไป อ่ะ หนัก อึ๊บ แล้วก็ถ้าผู้ใดสิขายน้ำมัน น้องแก้มสิบอกเลยว่าแก้มรับซื้อทั่วประเทศเลยเด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าอยู่ไกลแบบกรุงเทพฯจั่งซี้ น้องแก้มตัวจริงก็สิบ่ได้ไปเด้อจ้ะ ก็สิมีรถอีกคันหนึ่งไปให้น้องแก้มเด้อจ้ะ แล้วก็นี่น้องแก้มบอกว่ากำลังสิไปพอดีเลยเด้อจ้ะ นี่น้องแก้มก็สิฝากเบอร์โทรไว้ทุกคนเด้อจ้ะ นี่ เนี่ยจ้ะ เบอร์โทรตามเสื้อนี้เลย 0911235592 จ้ะ สิเป็นน้ำมันเก็บใส่ขวดได้หน่อยก็ซ่าง น้องแก้มก็ซื้อเด้อจ้ะ อันคนบ้านน้องแก้มนี่เขาทอดไก่ทอดปลา แล้วก็เก็บน้ำมันใส่ขวดก็เอามาขายได้เทื่อละ 20 บาท 10 บาท ค่าขนมลูกเพิ่นนะ นี่เด้อจ้ะ เป็นเสื้อเด้อจ้ะ อันนี้เฮ็ดเพื่อ นี่เด้อจ้ะ น้องแก้มใส่ อันนี้น้องแก้มบ่ขายเด้อจ้ะ เพราะว่าน้องแก้มเฮ็ดมาเพื่อครอบครัว ตอนนั้นเป็นช่วงปีใหม่เนาะ น้องแก้มปริ้นมา อันแจกลูกค้า ถ้าผู้ใดสิขายน้ำมันให้น้องแก้มก็โทรมาเบอร์ 0911235592 เด้อจ้า เพราะว่าน้องแก้มสิรับซื้อฮอดหน้าบ้านเด้อจ้า มื้อนี้น้องแก้มก็สิพาทุกคนไปนำกันเด้อจ้า ไปกันเลย นี่เด้อจ้า น้องแก้มก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวน้องแก้มออกไปเอาน้ำมันเด้อจ้า นี่เด้อจ้า น้องแก้มมาฮอดเฮือนลูกค้าแล้ว น้องแก้มก็สิเตรียมของเพื่อที่จะไปเอาน้ำมันเลยเด้อจ้า แล้วก็สิเปิดท้ายกระบะรถก่อน นี่เด้อจ้า น้องแก้มก็สิเอาของลงเด้อจ้า สิเอากระดาษลง แล้วก็ฝา แล้วก็ถ้วย แล้วก็ปี๊บเด้อจ้า ปี๊บปี๊บ น้องแก้มกะสิตักน้ำมันใส่ปิ๊บได้เลยจ้ะ เฮากะสิตักให้เต็มปิ๊บเลย นี่เด้อจ้ะ ใกล้สิเต็มปิ๊บแล้ว อุ้ย เต็มเต็ม น้องแก้มก็ได้ใส่แล้วเด้อหนึ่งปิ๊บ น้องแก้มก็สิเอาปิ๊บที่สองเลยจ้ะ
ได้สองปิ๊บไหม
ได้ ได้ครับ
ได้ไหมคะ
ไปแล้วเมื่อกี้แม่ปิ๊บหนึ่ง
จ้า พี่ก้อง ข้าวกะเพราหมูก็ต้มไหมเนี่ย อ๋อ หุงข้าวน้อยอะ
ก็ไม่กินไม่หมดสักที หุงเมื่อวานก็หุงเต็มหม้อ กินไม่หมด
หม้ออยู่
นี่น้องแก้มก็ได้ไปปี๊บที่สามแล้วเด้อจ้าน้องแก้มซื้อปี๊บละ350 บาทเด้อจ้า น้องแก้มก็สิพาถามเพิ่นว่าเพิ่นขายอิหยังเด้อจ้าคือได้น้ำมันเก่าเด้อจ้าอ้ายขายอิหยังจ้าคือได้น้ำมันเก่า
ขาไก่ทอดแล้วก็หมูทอดครับ
อ้ายเพิ่นขายไก่ทอดแล้วก็หมูทอดแล้วเด้อจ้า อ้ายขายไก่ทอดอยู่ตลาดใดจ๊ะ
อ๋อขายอยู่ตลาดแดงครับใกล้แม่น้ำมูลครับ
น้องแก้มจะบอกไว้เด้อจ้าว่าร้านของอ้ายเปลี่ยนน้ำมันเก่าตลอดเด้อจ้าน้องแก้มการันตีได้เลยเด้อจ้า ถ้าใครอยากกินไก่ทอดกะ เฮาก็ไปซื้อ อยู่ตลาดใหญ่ แม่น้ำมูลเด้อจ้า ชื่อร้านของอ้ายเพิ่นชื่อร้านไก่ทอดหาดใหญ่เด้อจ้าตอนนี้น้องแก้มได้3ปี๊บเด้อจ้า น้องแก้มเอาลงมา4ปี๊บได้3เด้อจ้าน้องแก้มก็สิเก็บของเด้อจ้า ก็ถือว่าเฮาแล้วไปอีกลูกค้ารายหนึ่งแล้วเด้อจ้าเฮาก็สิไปรายต่อไปเด้อจ้าเฮาก็สิไปรายที่สองเด้อจ้า เพิ่นขายอยู่หน้าเซเว่นปากห้วย อัน อยู่กับปากห้วยเด้อจ้าห้วยวังนองเด้อจ้าน้องแก้มก็เสียลงไปเลยเด้อจ้า3ปี๊บ นี่เด้อจ้าอยู่นี่เฮาบ่ต้องตักเลยเด้อจ้าเพราะว่าเพิ่นเอาใส่ปี๊บไว้แล้วเด้อจ้า ได้2ปี๊บเด้อจ้า บ่ได้จ้า
13เต็มบ่
นี่เด้อจ้าปี๊บที่3บ่เต็ม ได้ประมาณครึ่งนึง รีบเติมใส่เด้อจ้า เต็มไหม น้องแก้มการันตีบอกไว้เลยว่าร้านนี้เปลี่ยนน้ำมันทุกครั้งเด้อจ้าถ้าใครอยากกินไก่ทอดแซ่บๆอยู่ห้วยวังนองเด้อจ้าก็อย่าลืมมาซื้อเด้อจ้ายามเช้าเด้อจ้า น้ำมันในห้างเบิด2ปี เพิ่งก็จะปี๊บที่ฝาบ่ค่อยเต็มปานใดเด้อจ้า ถ้าผู้ใดอยากขายน้ำมันให้น้องแก้มก็อย่าลืมติดต่อเบอร์ 0911235592 เด้อจ้า คลิปนี้น้องแก้มก็ขอจบไปแค่นี้เด้อจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อจ้า บาย